สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับเฮาในมื้อสวยๆกินข้าวเนาะกับ
จ้ากินไปน้ำเว้าไป
อวยไป
รายการ
อวยไปทางนั้นจักหน่อยนะเพียง
น้ำจ้า
กินจุก
กินจิกค่ะ
มื้อนี้เฮาสิแนะนำเมนูเนาะมื้อนี้เฮาสิมีอิหยังแหน่
จ้า เอาไหนก่อนอันนี้ทอดปลาร้าจ้า ค่ะ
ปลาแดกทอด
อันนี้ปลาแดกทอดนะจ้า อันนี้ตำแก้วบ้านๆของอีสานบ้านเฮาน่าไปอีก
บ่แม่นตำบักหุ่งเจ้ะ
จ้า อันนี้กะตำบักหุ่งจ้าน่ากินหลายจ้ามื้อนี้จักสิกินอีหยังแหน่ก่อน
อันนี้ลวกผักอัน
ลวกผักขา
ผักขา
จ้า แล้วก็หนึ่งปลาจ้า นี่หนึ่งปลา มันสิมูนจักหน่อยจ้าต้องเฮ็ดสุกๆปลามันตัวใหญ่
เออ
จ้า
อันนี้ทอดไข่ใส่ผักขาพี่น้องเอ้ย
น่ากินหลายค่ะมื้อนี้จักสิกินเบิดบ่
เออ
ค่ะ
ตายแล้วเหรอ ยัง
แบบ
มาอัพต่อ
มันสุกจนจิต
บ่ว่าหยังหลายกินพี่น้อง
กินก่อนเด้อจ้าเพราะหิวหนัก
<laughs> อืม
รวยเขาจ้ารวยเขานี่ค่ะผักหลาย
ไอ้ออบเบิ่งบ่นี่ ไอ้หญิงออบ เอาเพื่อแขนดูให้บักกันน่ะ
มันไม่ได้เอาอันนั้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้เตี้ย
เฮากินก่อนเนาะพี่น้องจั่งเว้า
จ้าให้กินก่อนเด้อจ้าจังเว้าเนาะหิวหนัก
เออ เขามากินรสชิแตก ผู้มานำเป๊ปซี่มากินนั่นล่ะ
อ๋อขันเคียน
ด้วยคำใหญ่ๆจ้านี่จ้า ตามด้วย หนึ่งป่า จ้า ใส่มือนะจ้าบ่ใส่ซอส
มันส้มตำ
แซ่บคัก
สร้างเอ้ยมากินข้าวเด้อบ่อิ่มง่ายดอกมื้อนี้
มาจ้ามาจ้า มากินน้ำกันจ้า
มื้อนี้กินหลายคน
เอาเห็นแล้วนั่งเบิ่งน่ะ ต้องทอดใส่ใส่ชะอม
กินจุกกินจิกกินอยู่เบิดมื้อ
เพิ่ง
บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังจ้ากินอย่างเดียว
บ่เอา
ของก็บ่ต้องขาย
เอากาแฟ เอากาแฟมาขายไหมสนับสนุนโดย
อืม ปลานิลก็สร้างสร้างมุนไหลมุนแล้วมุนอีกว่ามันยำมา
ค่ะคุณ FC คนไหนต้องการอยากเปิดร้านขายกาแฟเด้อจ้า
อืม
ให้คำปรึกษาเลยจ้าเพราะว่า เขามีสูตรชาที่เข้มข้นแล้วก็ หอมหวานลูกค้าติดใจ ตอนนี้มีอยู่11สาขาแล้วจ้า คือแซ่บแท้
แซ่บคัก
บักพริกบ่ต้องออกเลยจ้าบักพริกนี่บ่ต้องออกของแซ่บเลยจ้าเนี่ย หลายมือจักหน่อยจ้าเพราะคนหลาย
การกายหมวกแก
มันปลาขาหนึ่ง
แต่ว่ามัน
ขานี่บ่ค่อยขม
ออกใหม่เพราะว่าเน็ตมันไม่ถึงเน็ตมันก็อยู่ตรงนั้นเหรอ
กำลังเชื่อมต่อใหม่
อืม
น่าจะทัน
เมนูเด็ดของมื้อนี้คือหยังทอดปลาแดกแต่
น้ำ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับทอดปลาแดก
อีหยังบอบไปทางไหน
แซ่บอีหลีเด้อจ้าแซ่บค่ะเอ้ย
อีหยังบอบมันไปทางไหน
จ้ะ อืม
ไม่เกี่ยวอ่ะลูก
อ๋อแล้วพี่กินก่อนก็ได้
ไอ้ปอกเด้
ท่านตื่น
ดีดกีตาร์อยู่นั่น
ก็บอกแต่
อืม
บ่มตันตื่น
การตายอยู่
ให้มันตัดคลิปมันขึ้นน่ะ
ปั๊มยาไม่ทัน
อัน
อ่ะตาย
เป็นไงหมู่เก็บเห็ดเจ้า
จับ โทรมาหมู่บ้านนี่ว่า <coughs> ว่าได้หลายอยู่นะ
กินไปนำกับเว้าไปนำจ้าเพราะว่าคนหลายอยู่นำคนหลายคนจ้ามื้อนี้
33
อืมแซ่บคัก
เดี๋ยวซิมีช่วงบอก ช่วง ASMR
สวัสดีตอน
ไปสาย
มุมถ่ายบ้านหน้าบ้านเนาะหลังบ้าน เดี๋ยวอีกต่อไปคลิป2ให้15ชม รอบๆบ้าน
การโมโคซิ
แม่น ของกินเยอะแยะจ้า เมื่อวานน่ะไปสวนด้วยจ้ามื้อนี้อยู่บ้านจ้า
อยู่สวนไหน
ของกินก็หลายคือกันจ้าบ่แพ้สวนในคือกันจ้า
อยู่สวนไหนวะ โอ้ย จังสิกินอีหยัง
คือแต่ละมื้อนี่บ่ได้ซื้อกับข้าวเด้อจ้า หาเก็บน้ำข้างๆบ้านน้ำสาสาหนองหยังสิแม่จ้า ของกินหลายมีทั้งอึ่งทั้งกบทั้งปลามีเบิดทุกแนวจ้า
ของผู้ใดก็บอกนะเพียง สวนลิงปิง
สวนหลิงปิงค่ะถ้าเกิดว่าอยากมาก็คือ
การบอกง่ายคือการชมพูถาวร
มาได้จ้าติดต่อให้ไปหับก็ได้จ้า
ฮะ
อยู่เชียงใหม่ไปหับเขาบอก
หันต่างจังหวัดก็บ่ไปจ้า
รถมาขายของพี่น้องนี่ล่ะน้ำบานเป็นจั่งซี้ล่ะ
นะคะของแซ่บ
เอาตับปลาแดกให้กิน
เล่นแอบ
กินสวยจังซี่ก็บ่อยากกินไว้ดิบัด พอน้องพุ่มว่า กินปลาแดก กินปลาแดกถ้วยนี่เมิดพอดีกับ เป็นโรคไตกันนะจุ๋ม
ไตก็มาเร่ง ความดันเจ้าก็ขึ้น
อืม แล้วเบิ่งกินอันนั้นมื้อวานนี่สองซ้อน
บักแง้ว
มื้อคืนนี่ปวดท้องหลาย
มื้อนี้เรากินบักแง้วนะกันยัง
อุ้ยใส่
เอาบักแง้วซื่อๆมาว่านเด้อ
ไอ้ขึ้นหมดตัว
บ่ทันเบิด
เฮ้ยถ้าเอามากินอีกก็จะไม่ขี้แตก
หือ
ว่าเดี๋ยวแม่จุ๋มเคยกินเนาะ
กินต่อกัน
ได้ บ่เคยกินเนาะ
บ่ทันเข้าห้องน้ำเที่ยอยู่แต่วัน
กินต่อกันลำไส้ตรงพอดีแหละ
อืม
อร่อยมากค่ะ
ไหลปื้ดไหลปื้ด
<laughs> เลย
มีคนมาเบิ่งอยู่ติ
เอาก็ยังไม่มีใครดูหรอก
บ่ต้องเอาลง
อันนี้ถ้าเอาไทยลง YouTube นะ แซบคักพี่น้อง
แซ่บอีหลีอะ กินอย่างเดียวบ่ต้องเว้า
สังเกตโลดว่าบ่ค่อยปาก
อยากนั่งครับ
คันลูกค้าเวลาเว้ามันสิบ่ทันหมู่จ้ะหมู่กินเบิดก่อน
อือฮึ
สาวได้สาวเอาตอนนี้
ยำหุ่งบ่ค่อยเผ็ด
พักหันบ่ได้โทรศัพท์ยายวัน
ไป เอาแม่พุ่ม
ผักขาบ่ได้ซื้อเด้เนี่ยพี่น้อง
ยายคอง
เก็บเอาเบิดจ้าปลาก็บ่ได้ซื้อเอาอยู่หนอง
ซื้อเอา
อยู่ใส่โทรศัพท์พุ่ม
ใครก็บ่ได้ซื้อเลี้ยงเอา
จ้า เก็บเอาน้ำขางเฮี้ยนขางเราจ้า
ผู้ใด
ครับเรียกว่า เอาไม่เอา
มีคนติดตาม
เว้าบ่
โทรใหม่โทรใหม่ กับเสียง อ้าวสายไม่ว่าง แสดงว่ามีคนโทรมาหาเรา ยายคอ
อาเสือส่งมา
มีทั้งหมูป่าหมูบ้านมีเบิดเด้อจ้า
ก็ไปถ่ายลงนะเปียง
สวนสัตว์ของเด็กน้อยกบก็มีไก่ก็น้อยก็มีไก่ใหญ่ก็มีบ่
เดี๋ยว คัน EP นี่แบบว่า
สวนสัตว์เด็กน้อย
ผลตอบรับดีก็สิไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
ไอ้ควาง
ซุกเศร้า
โอ้ยแบบ
เฮ้ย ถ่ายคลิปอยู่
อืม
นี่แม่นกเฮ็ดหยัง
ซักผ้า
อืม
อิ่มด้วยสลัด
ยายกินแล้วติ
เบ้ยของไตเห็นได้
ผมจะถามยายกินแล้วติกินแล้ว
จุ่มของไตสิถามยายตาลาย
ตาลายมันคืออยากกินข้าวแห้ง
อืม
เดี๋ยว EP ต่อไปก็สิมีการแบบการเฮ็ดผ้าไหม
ไปคว้าง
แม่นจ้า
นู่นนี่นั่นมีหลายอย่างที่แบบ
ไปคว้างแล้วโซไปยัง ไปคว้าง แล้วโซไปยัง ก็บอกแล้วเรียนไปเบิ่ง รถน้ำมันพอน้องพุ่มในเปียง อยู่หน้าพญามวนเนี่ย วัดป้าแม่ มันนั่น มันเกตแล้ววันนี้ มันบ่ฮู้จักเกตจังซี่แหม
จัก
ให้เราเรียนไปเบิ่งในเปียง เออ
ไปแอบมันแน่
เออ ไปเบิ่งให้มันแหน่
สอนมันแน่ว่า
ส่วนที่ดีเลย แต่ยายคว้างมันแต่กินข้าว
เริ่มที่อยู่โตแล้วบัดนี้
เอาน้ำไหมแม่
ไม่เกี่ยว
ฉันควรแบบว่า
นั่นล่ะแก้ว
เออ
ถ้าเป็นคนแบบ เริ่มบ่มคนก็สิว่าอุ๊ยกินมูมมามจัง
หิวอย่างเดียว
ก็กินเร็ว
มันจะแก้วไหม เต็มแล้วคน
ไม่เยอะแม่
ปวดขา
ไม่ใช่น้ำแข็ง
ค่ะ
เบิร์ด
หมดแล้วค่ะ มันแซ่บ
บูมบาม กินแบบนี้กินบ่เอิ้นคน
เอิ่นยัวอิ่มแล้วต้องเอิ่น
ไปบอกอีหญิงบอบ
เฮาก็ซื้ออึ่งมาต้มบ่
จม ยามมื้อเช้ามากันเขามานี่เจ้าว่าปล่อยหยัง
มันอยากโดดลงไปตรงนี้ว่ะ
มื้อวานยามมื้อเลี้ยง
อยากโดดลงไปใส่นี้ว่ะ
มันปล่อยซุ่มอยู่ไกลๆล่ะมันคนสร้างมัน
เกิด
มีคน
มื้อวานนี่
เคยโดดลงไป
เอาปากบ่ เดี๋ยว เฮาอิ่มแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาคำหนึ่งก่อน
ข้าวเกือบเบิดจ้ะ
เหลือลืมเบิ่ง
ของเรา
มาพอกันอีกประมาณตอน
จ้ะ
สายๆเดี๋ยวคำข่าวนี้บ่ก่อน
แม่นจ้า
ไอพี่พุ่ม
ก่อนจากลานี่ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ซับตะไคร้
มาพอกันใหม่กับพวกเราในรายการกินจุก
กินจุกินจิกค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ